ถ้าเกิดเห็นในสูจิบัตรเนี่ยจะมีบอกว่าที่ปรึกษาของศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพพศ 25 แล้วมี question mark วันนี้เรามีคำตอบค่ะว่า 25 อะไร
25อะไร
25 อะไร
ก็
คะ
จริงๆมาถึงวันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะจำได้อย่างเดียวว่า ผมเป็นคนแรกที่ยกเก้าอี้ตัวแรกของศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
โอ้โห
นั่นไง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
2522 ค่ะ คุณเจนภพอยู่ที่ศูนย์สังคีตศิลป์
สมัยนั้น ศูนย์สังคีตศิลป์นั้นประจำอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาสะพานผ่านฟ้า
ค่ะ
ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว อ๋อไปได้ครับเพราะเวิร์กพอยต์ก็พวกเราเนี่ย
<laughs> อยู่ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้า
คนไทยเหมือนกัน
เนาะหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้า
ครับ ตอนนี้เป็นหอศิลป์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนนี้เป็นศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
ค่ะ
นะครับ เรื่องราวของศูนย์สังคีตศิลป์นี้ผมว่า ถ้าอยากคุยต้องให้คุณแนนจัดเรื่องตำนานศูนย์สังคีตศิลป์แล้วเรามานั่งคุยกันเรายังมีรุ่นพี่ๆยังมีที่ปรึกษา
เนาะ
ครับ
ยังมีใครต่อใครที่เป็นผู้บุกเบิกเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผมและผู้ชมน่าจะอยากรู้ว่าครั้งแรกที่จัดมีผู้ชมกี่คนครับ
ครั้งแรกที่จัดมีผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดราวๆ200ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ราวๆ200คน
200 คน
เพราะว่า
200 คน
ถ้าหลายคนที่เป็นแฟนศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพจะจำได้ว่า บริเวณชั้น 5 ชั้น
ค่ะชั้น 5
5 ของธนาคารกรุงเทพสาขาสะพานผ่านฟ้านั้นนอกจากเวทีซึ่งเล็กกว่านี้นะครับเวทีเล็กกว่านี้แต่ว่าพื้นที่ไม่มีเก้าอี้สวยงามแบบนี้หรอกครับแต่เป็นพื้นที่ที่นั่งราบ
ชั้น 5 ค่ะ
แต่ว่าจุคนได้เยอะ
อ๋อใช่
จุคนได้เยอะ
เขานั่งสามารถเบียดกันได้นะเพราะไม่มีเก้าอี้
ใช่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการเจนภพนี่ไม่ต้องนั่งครับ
ค่ะ
มีทั้งนั่งมีทั้งยืนมีทั้งขึ้นมากองอยู่บนเวที
มีทั้งบัตรนั่งบัตรยืนนะ
ที่สำคัญที่สุดหลายคนคงจำได้ว่าเฉพาะรายการของผมจะต้องต่อสายแล้วก็เชื่อมสัญญาณไปมีโทรทัศน์วงจรปิด
นั่นไง
ลงมาถึงลานจอดรถ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้โห
นี่คือเรื่องราวของศูนย์สังคีตศิลป์
เมื่อ
ที่เราเคยบุกเบิกกันมาเมื่อ
น่าจะ20 ปีที่แล้วถูกไหมคะ
ครับ 2522
อ๋อ คือถ้าดิฉันอยากทราบว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจไหมคะกับการที่จะมาดูเรื่องราวของตำนานศูนย์สังคีตศิลป์ ท่านไหนสนใจขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะโอ้ เป็นกำลังใจอันนี้เดี๋ยวเราจะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาสักวันหนึ่งเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเราจะครบ
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
35 ปี
35 ปี
โอ้ครับ
เราก็ต้องหากิจกรรมดีๆให้กับ
ครับ
ขอบคุณ
เยาวชนด้วยท่าน
ใช่
ใช่
ผู้ชมด้วยนะ
ครับ
จะพยายามหาคนที่เป็น
คะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนคลุกคลีกับศูนย์ตั้งแต่แรกเริ่ม
จ้ะ
ค่ะ
เดิมทีมามอบความสุขให้กับทุกท่าน
ครับก็ยังมีชีวิตอยู่กันแทบทุกคนนะครับ
เพราะ นั่นแหละค่ะเพราะว่าถือว่าเท่ากับว่าเป็นตำนานได้
ใช่ครับ
เป็นตำนานได้เพราะมี
เพราะศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นแหล่งศึกษาเป็นเวทีเดียวนะครับที่ศิลปินตั้งแต่ระดับชาติจนถึงศิลปินชาวบ้านได้มีโอกาสอยู่บนเวทีเดียวกัน แล้วได้บันทึกสิ่งดีๆในทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของภาพการแสดงมากที่สุดในประเทศไทยเพราะความอุปถัมภ์ค้ำชูของธนาคารกรุงเทพนี่เองครับ
โอ้นี่คือความภาคภูมิใจ
เป็นคนที่ นับไม่ถ้วนนะที่พูดแบบนี้
ใช่
ที่ได้พูดว่าเราเป็นที่แรก
ก็ถือว่า
ที่เดียวที่เก็บรักษาพวกนี้ไว้
เป็นความภูมิใจ
ครับ
ใช่ครับ
ทั้งของคุณเจนภพเองซึ่งเป็นรุ่นพี่และเราต้องขอความรู้อีกมากมายจากคุณเจนภพนะคะเพราะในฐานะที่เราเป็นผู้สืบทอด
สานต่อ ครับ ครับ
นะคะเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมเนี่ยซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ธนาคารได้สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้